Hi guys, welcome to my vlog. Today, me and my friend, we're gonna go out, night out with my work colleague. เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ไปเจอกันที่งาน party เลยนะคะ จัดเลี้ยงที่โรงแรมแห่ง Hi to my Indian friend. เพื่อนออกมาแล้วค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มี welcome drink ก่อนค่ะ ซอฟๆค่ะ
Oh no, you're too quick. You're too quick. They're not there yet. They're not there. No. You're too quick. Here we go.
ช่วงระหว่างนั่งรออาหารอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีเสิร์ฟอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ
Hello everyone. Hello, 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 hello. Okay. Hey, hello, do me as well. Turn round like this. Do video.
I couldn't see.
No, no, no. You need to turn right.
Hello, Debbie. Did you take mine?
Yeah, I do video yours as well. Ah, David, my manager, new manager.
ผู้จัดการเราซื้อแต่น้ำส้มให้ดื่มนะคะ
Okay.
Teachers, paramedics,
เราคออ่อนดื่มแต่น้ำส้มไปค่ะ
So, big thank you. After Alan's speech, the food will open. You'll be called up at
เดี๋ยวมาฟังเขาพูดขอบคุณพนักงานทุกคนนะคะ
Main course carvery, followed by a nice dessert. Then we're going to go into a luxury raffle.
Raffle.
I've got to say a big thank you as well to Dean the Magician, who's over there.
เดี๋ยวมีจับฉลากรางวัลด้วยนะคะ แต่ละโต๊ะค่ะใครจะโชคดี
And Jay's Discos, he won't like me saying
เดี๋ยวเริ่มจับฉลากรางวัลกันแล้วนะคะ
He is also a carer.
Raffle time, who gonna lucky one?
Okay, come on, David.
Yeah, fix, complete fix.
Oh, they don't want
It's whoever's got the highest bid in, I'll tell you all.
Yay!
Oh yeah, there was no extra bid.
เดวิดผู้จัดการได้ค่ะ เป็นกล่อง Alexa นะคะ เดี๋ยวมาลองชิมอาหารฝรั่งดูนะคะ เป็น Carvery ค่ะ อาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ Carvery อาหารที่จิ๊บชอบไปทานบ่อยๆค่ะ ผู้จัดการบอกว่าเธอดื่มน้ำส้มก็พอ <laughs> พอทานอาหารอิ่มกันแล้วก็เดี๋ยวมาเอ็กซ์ไซส์กันหน่อยนะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการเริ่มไปก่อนค่ะ soft ๆเบาๆก่อนค่ะ
So 15, followed by 11.
สลับเรื่อยๆกับจับฉลากของขวัญอยู่ค่ะ จนจบงานค่ะ มีหลายโต๊ะค่ะคืนนี้
Nine, yeah. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, it's my fault. Right.
กฎกติกาในการที่จะได้ของจับฉลากก็คือ โต๊ะไหนกรี๊ดดังที่สุดโต๊ะนั้นจะได้ค่ะ
There's only about four of them.
ของที่จะได้ก็คือเป็นการเป็น drink นะคะเป็นไวน์หรือเหล้าอะไรพวกเนี้ยค่ะ
17. There's only two of them. Go on, go for it. Make some noise for me. I love it. I love it.
ให้แต่ละโต๊ะกรี๊ดดูค่ะว่าโต๊ะไหนดังที่สุดโต๊ะนั้นก็จะได้ค่ะรางวัล1 2 3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
My lovely assistant Dan <laughs> will bring you all your bottles of wine.
โต๊ะพวกเราไม่ชนะค่ะ เสียงไม่ดังพอค่ะ
I'd just like to say thank you very much. We're going to carry on with the music now. Get you guys down.
สำหรับงานเลี้ยงวันนี้ก็เป็นงานเลี้ยงเกี่ยวกับ Key Worker ค่ะ งาน care งานพยาบาล พวกหมอ พวกด็อกเตอร์อะไรพวกนี้ค่ะ เลี้ยงขอบคุณพนักงานทุกคนที่ทำงานหนักกันตลอดมาทั้งปีช่วงโควิดด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายๆเตรียมตัวเอ็กซ์ไซส์กันค่ะ ก่อนกลับบ้าน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ งานเลี้ยงวันนี้ก็เกี่ยวกับการเลี้ยงพนักงานที่ทำงานหนักกันมาทั้งปีนะคะ เป็นงานเลี้ยงขอบคุณพนักงานทุกคนที่ทำงานหนักกันมาตลอดทั้งปีในช่วงโควิดด้วยนะคะ ก็ thank you for staff to working hard during COVID pandemic time as well.
และที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม หวังว่าจะได้รับความบันเทิงเล็กๆน้อยๆจากช่องของทิพย์นะคะ Thank you guys for watching and I hope you enjoy and I see you next one. Have a good time. ทำงานหนักกันทั้งปีปล่อยแก่ไปค่ะหนึ่งวันชิวๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย.